สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by Nuch ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่มีการลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปพบกับความสนุกของนิยายเสียงเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก EP 3 part 1 กันได้เลยค่ะ หลังจากที่ปวริศาก้าวลงจากสน.เธอก็หัวเราะออกมาด้วยความขบขันที่แกล้งจ่ายอดกับจ่าสิงห์ได้ นี่เราตีบทแตกจนทำให้จ่ายอดและจ่าสิงห์ถึงกับขวัญกระเจิดกระเจิงเลยเหรอ ปวริศาเดินไปเรียกรถแท็กซี่ให้ขับไปส่งเธอยังสถานที่ที่มีคนพบศพหญิงสาวนิรนาม หลังจากมาถึงสถานที่ดังกล่าว เธอก็เดินเข้าไปตรงจุดที่มีคนพบศพหญิงสาวปริศนา และสำรวจบริเวณแถวนั้น เผื่อว่าจะพบเบาะแสอะไรเพิ่มเติม ในช่วงจังหวะนั้นเองที่ความรู้สึกหลอนๆแบบเดิมก็กลับมาอีกครั้ง แต่หญิงสาวก็พยายามข่มความกลัวและพยายามมองหาเบาะแสที่อาจจะเป็นประโยชน์ ปวริศาตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะเหตุใดเธอถึงได้ให้ความสนใจคดีนี้มากเป็นพิเศษ หญิงสาวเดินสำรวจออกมาห่างจากตรงที่พบศพมากพอควร แต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าสงสัย ทันใดนั้นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ไม่ห่างจากตัวเธอ ปวริศาหันมองไปทางด้านขวามือของตนเอง เธอรู้สึกราวกับว่าดวงวิญญาณต้องการที่จะสื่อให้เธอพบอะไรบางอย่าง ฉับพลัน สายตาของเธอก็หันไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ขดอยู่ในบริเวณนั้น ตอนแรกเธอนึกว่างูขดตัวอยู่ในพงหญ้า แต่เมื่อเพ่งมองให้ชัดๆอีกครั้ง มันกลับกลายเป็นเชือก หญิงสาวเดินตรงไปยังจุดนั้น แต่ยังไม่ทันที่จะเอื้อมมือไปหยิบเชือกเส้นดังกล่าว เธอก็ได้ยินเสียงของใครบางคนดังแทรกขึ้นมาซะก่อน คุณมาทำอะไรที่นี่ ปวริศาสะดุ้งสุดตัว ก่อนจะหันกลับไปมองด้านหลัง เธอถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ตกใจหมดเลย นึกว่าใคร ที่แท้ก็คุณนี่เอง คุณยังไม่ได้ตอบคำถามของผมเลยนะ ผมถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะว่ามาเดินเล่น ป่านก็แค่อยากมาดูสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง เผื่อว่าจะพบอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ แล้วคุณพบอะไรไหม ป่านเห็นเชือกเส้นนี้มันตกอยู่ตรงนี้ แต่พอจะหยิบขึ้นมาดู คุณก็ร้องทักขึ้นมาซะก่อน ภาคภูมิสวมถุงมือ ก่อนจะเดินเข้าไปหยิบเชือกเส้นดังกล่าว ไม่รู้ว่าเชือกเส้นนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมหญิงสาวปริศนาคนเมื่อวานนี้หรือเปล่านะคะสารวัตร ก็ไม่แน่ เดี๋ยวผมจะนำกลับไปให้เขาทำการพิสูจน์ ลายนิ้วมือดูอีกที คุณว่ามันน่าจะใช้เป็นเบาะแสที่จะทำให้เราสามารถสาวถึงตัวคนร้ายได้ไหมคะ แต่ฆาตกรที่ไหนมันจะโง่จงใจทิ้งเชือกที่ใช้รัดคอผู้ตายไว้ในที่เกิดเหตุ มันอาจจะไม่ได้จงใจทิ้งไว้ แต่ว่าเชือกเส้นนี้มันบังเอิญหล่นลงมา โดยที่ฆาตกรไม่รู้ว่ามันทำของสำคัญบางอย่างหล่นไว้ก็ได้ ผมจะเก็บไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบดูอีกที ทำไมเมื่อวานทีมงานของผมถึงไม่เจอเชือกเส้นนี้ อาจเป็นเพราะมันตกอยู่ห่างไกลจากตรงบริเวณที่พบศพก็เลยไม่มีใครเห็น หรือบางทีก็อาจจะเป็นเพราะความสับเพร่าของลูกน้องผม พวกเขาก็ไม่ได้สับเพร่าหรอกค่ะ เพียงแต่มองไม่เห็นเชือกเส้นนี้ เพราะมันอยู่ห่างจากจุดที่พบศพ แล้วทำไมคุณถึงหาเจอ พูดไปคุณก็คงไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นก็อย่ารู้เลย ว่าแต่คุณมาทำอะไรแถวนี้คะ ผมมาหาเบาะแส และจะมาสอบปากคำพยานแถวนี้เพิ่มเติม ป่านขอตามไปด้วยได้ไหม แล้วคุณไม่ต้องไปทำงานหรือไง นี่มันก็เป็นงานอย่างหนึ่งของป่านเหมือนกัน ให้ป่านตามคุณไปด้วยคนนะคะสารวัตร ภาคภูมิยักไหล่ก่อนที่จะตอบด้วยท่าทียียวนกวนประสาท ตามใจคุณ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ สารวัตรหนุ่มชี้มือไปที่ร้านขายข้าวแกงข้างทางที่อยู่ไม่ห่างจากจุดนั้นมากนัก คิดเหมือนกันเลย เรารีบไปกันเถอะค่ะ สองหนุ่มสาวเดินตรงไปยังร้านขายข้าวแกง เพื่อสอบถามข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติม ป้าครับ เมื่อวานป้าเป็นคนโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนพบศพหญิงสาวคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าด้านโน้นใช่ไหมครับ ใช่จ้ะ ป้าเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองแหละ มีอะไรเหรอพ่อหนุ่ม ไม่มีอะไรหรอกค่ะป้า เราแค่อยากจะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้นเองค่ะ ก่อนหน้าที่จะมีคนพบศพ ป้าเห็นอะไรที่ผิดสังเกตบ้างไหมคะ ป้าต้องขายของ ไม่มีเวลามาสังเกตอะไรหรอกจ้ะแม่หนู ป้าขายของอยู่ตรงนี้เป็นประจำหรือเปล่าคะ ใช่ ป้าขายอาหารอยู่ที่นี่มา5 ปีแล้ว ปกติแล้วป้าจะมาถึงร้านช่วงกี่โมงครับ ป้ากับสามีต้องมาจัดร้านที่นี่ตั้งแต่ยังไม่ตี 5ขืนมาสายกว่านี้ก็คงไม่ทันขายรอบเช้ากันพอดี แล้ว 2-3 วันที่ผ่านมา ป้าพบคนแปลกหน้ามาแถวนี้บ้างไหมครับ ก็มีเป็นประจำแหละพ่อคุณ ป้าพบอะไรที่น่าสงสัยบ้างหรือเปล่าครับ ไม่มีนะ อาจเป็นเพราะป้าไม่ค่อยได้สังเกต เพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการขายของ เมื่อวันก่อนผมเห็นรถเก๋งจอดอยู่แถวนั้น แต่ไม่นานก็ขับออกไป ลุงขาวพูดพร้อมกับชี้มือไปตรงจุดที่เขาเห็นรถมาจอด ลุงพอจะจำได้ไหมครับ ว่าเป็นรถยี่ห้ออะไร ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะตอนที่เห็นฟ้ามันยังไม่ค่อยสว่าง แต่ตอนที่เขาขับผ่าน ผมเห็นคล้ายดาวสามแฉกอยู่ที่หน้ารถ รถเบนซ์ ปวริสาอุทานออกมา ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาขับรถเร็วมาก รถคันนั้นสีอะไรครับลุง สีดำ ลุงเห็นหน้าคนขับหรือเปล่าครับ ลุงขาวส่ายหน้าแทนคำตอบ แล้วจำทะเบียนรถได้ไหมครับ จำไม่ได้หรอกคุณ อย่างที่บอกมันค่อนข้างมืด และเขาก็ขับผ่านไปเร็วมาก อีกอย่างผมก็ไม่ทันได้สังเกตรายละเอียด ขอบคุณลุงกับป้ามากนะครับสำหรับข้อมูล ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่ม เราสองคนก็บอกไปตามที่เรารู้ ว่าแต่มาสอบถามไปเพื่ออะไร หรือว่าเป็นตำรวจ ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจประจำอยู่ท้องที่นี้ หน้าตาดูไม่คุ้นนะ เขาเพิ่งจะย้ายมาประจำที่นี่ได้ไม่นานนี่เองค่ะป้า แล้วแม่หนูเป็นแฟนกับพ่อหนุ่มคนนี้เหรอ ใช่ครับ เราสองคนเป็นแฟนกัน ภาคภูมิรีบตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการโอบไหล่บอบบางของปวริศา เขาตอบคำถามของป้าขายข้าวแกง เร็วซะจนปวริศาไม่ทันที่จะได้พูดปฏิเสธ และเขาก็ไม่เข้าใจตนเองว่าเหตุใดจึงพูดออกไปเช่นนั้น หญิงสาวใช้ศอกกระทุ้งไปที่สีข้าเขาเบาๆ สายตาเธอที่มองไปที่เขาราวกับจะบีบบังคับให้เขาปล่อยมือจากไหล่ของเธอ แต่ภาคภูมิแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และยังคงโอบไหล่เธออยู่เช่นเดิม เหมาะสมกันดีนะ ผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็สวย แล้วนี่จะแต่งงานกันเมื่อไหร่ เราจะไม่แต่งงานกันหรอกค่ะป้า ปวริศารีบพูดสวนกลับไปด้วยความรวดเร็ว ป่านเขาหมายถึง ผมกับเขายังไม่มีโครงการที่จะแต่งงานกันในช่วงนี้ครับ คงต้องขอเวลาเก็บเงินให้พร้อมกว่านี้ก่อน ค่อยคิดสร้างครอบครัว ขอให้รักกันนานๆนะพ่อหนุ่มแม่หนู ขอบคุณครับป้า ผมกับแฟนขอตัวก่อนนะครับ เมื่อสองหนุ่มสาวเดินจากมา ปวริศาก็หันไปโวยวายกับสารวัตรหนุ่มมาดกวนทันที คุณไปโกหกป้าแกทำไม ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ทั้งที่ความจริงแล้วเราเป็นคู่กัดกันมากกว่า แล้วคุณจะให้ผมบอกความจริงกับป้าแกไปว่า เราเป็นคู่กัดกันอย่างนั้นเหรอ ปวริศาตวัดตาคมค้อนสารวัตรหนุ่มมาดกวน ไม่พูดอะไรเลยดีที่สุด คนอื่นเขาจะได้ไม่เข้าใจผิด ภาคภูมิยิ้มโดยไม่ได้โต้ตอบอะไร และออกเดินนำเธอไป โดยมีปวริศาเดินตามไปติดๆ คุณกำลังจะไปไหน ผมจะมาสอบถามคนแถวนี้ เผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์กับรูปคดี สองหนุ่มสาวถามคนที่อยู่แถวนั้น เพื่อเก็บข้อมูล โดยไม่ลืมที่จะถามคนเก็บของเก่า ซึ่งเป็นคนพบศพหญิงสาวนิรนามเป็นคนแรก คำตอบของพวกเขาคล้ายๆกันนะคะ ในช่วงเวลานั้นจ่ายอดได้โทรศัพท์เข้ามือถือของสารวัตรหนุ่ม เขากดรับทันทีเมื่อเห็นว่าลูกน้องโทรเข้ามา มีอะไรเหรอจ่า ที่สารวัตรสั่งให้ผมตรวจสอบว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา มีคนมาแจ้งความเรื่องคนหายไว้บ้างหรือเปล่า ผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ มีอยู่ 3-4 รายครับ แต่ที่เข้าข่ายมีเพียง2 รายเท่านั้น จ่ายอดรายงานเกี่ยวกับรายละเอียดที่เขาได้รับรู้มาให้สารวัตรภาคภูมิฟัง ผมจะเป็นคนไปสืบเรื่องนี้เอง ได้เรื่องยังไงจะกลับไปประชุมกันอีกที ปวริศายืนฟังการสนทนาของชายหนุ่ม แม้จะไม่รู้ว่าปลายสายพูดอะไรกับเขา แต่เธอก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ และทันทีที่เขาวางสาย เธอก็รีบสอบถาม สารวัตรได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ ภาคภูมิพยักหน้า ผมมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องไปทำ คุณกลับเองได้ใช่ไหม ป่านมาเองได้ ป่านก็กลับเองได้ งั้นแยกกันตรงนี้เลยนะ ภาคภูมิพูด พร้อมกับเดินจากไป เชอะ คิดจะมาทิ้งกันง่ายๆอย่างนี้เหรอ ไม่มีทางหรอก ปวริศาตั้งใจไว้แล้วว่า เธอจะติดตามการทำงานของสารวัตรภาคภูมิอย่างใกล้ชิด เผื่อว่าจะมีข้อมูลที่เธอจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ หญิงสาวรีบวิ่งตามไปที่รถของเขา พร้อมกับก้าวขึ้นไปนั่งโดยไม่ได้รับเชิญ ภาคภูมิหันมาเห็นหญิงสาวขึ้นมานั่งบนรถ ก็เลยหันมาพูดกับเธอ วันนี้ผมไม่ว่างไปส่งคุณหรอกนะ ผมบอกแล้วไงว่าผมมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องไปทำ ป่านก็ไม่ได้ขอให้คุณขับรถไปส่งป่านนี่คะ ถ้าอย่างนั้นคุณขึ้นมาบนรถผมทำไม ก็แค่อยากจะขอติดรถคุณไปด้วยเท่านั้น คุณคงจะไม่ใจร้าย ทิ้งป่านไว้ข้างทางแบบนี้หรอกใช่ไหมคะสารวัตร ถึงแม้คุณจะโหด เอ้ย หน้าโหดไปหน่อย แต่ป่านก็รู้ว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี ตกลงว่าคุณจะชม หรือจะด่าผมกันแน่ นี่เป็นคำชมล้วนๆเลยนะคะสารวัตร แล้วทำไมผมจะต้องพาคุณไปด้วย ก็คุณพูดเองไม่ใช่เหรอคะว่าเราเป็นแฟนกัน คนที่เป็นแฟนกันก็ต้องอยากที่จะอยู่ใกล้ชิดกันเป็นธรรมดาจริงไหมคะ ปากพูดออกไปเช่นนั้น แต่ภายในใจบอกกับตัวเองว่าเพื่องานท่องเอาไว้ปวริสาที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่องานของตัวเอง พูดแบบนี้ หมายความว่าคุณยอมเป็นแฟนผมแล้วใช่ไหม เฉพาะกิจเท่านั้นแหละค่ะสารวัตร ขึ้นอยู่กับว่าปานอยากจะเป็นแฟนของคุณตอนไหน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น คุณจะไปลงที่ไหน สารวัตรไปที่ไหน ป่านก็ไปที่นั่นแหละค่ะ รีบออกรถสิคะ ปวริสาไม่รู้หรอกว่าสารวัตรภาคภูมิกำลังจะไปไหน แต่เธอก็ตั้งใจไว้แล้วว่า เธอจะเกาะติดเขาให้เหมือนกับตุ๊กแกที่สลัดอย่างไรก็ไม่หลุด ภาคภูมิโน้มตัวเข้าไปหาหญิงสาว เธอรีบถอยห่างพร้อมกับพูดโวยวาย คิดจะลวนลามกันหรือไงคะสารวัตร ใครบอกว่าผมจะลวนลามคุณ ถ้าคุณเข้าใจอะไรผิดพลาดไป ก็โปรดทำความเข้าใจสมัย คุณไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นหรอก ด้านหน้าและด้านหลังไม่มีอะไรที่แตกต่างกันแบบนี้ จะทำให้ผมคิดอยากลวนลามคุณได้ยังไงจริงไหม หญิงสาวโกรธจนหน้าแดง เมื่อได้ยินคำพูดสบประมาทจากปากของเขา สารวัตรรู้ได้ยังไงว่ามันไม่แตกต่าง คุณไม่น่าถามคำถามนี้เลยนะ ก็ของมันเห็นกันอยู่ คุณเคยได้ยินคำว่าซ่อนรูปไหมสารวัตร เคย แต่อย่างคุณมีอะไรที่ต้องซ่อน ขนาดไม่ซ่อนยังได้แค่นี้ คำพูดของเขาและสายตาที่มองมาที่หน้าอกของเธออย่างสบประมาทนั้น ถึงกับทำให้ปวลิสาฟิวขาดหลุดปากด่าออกไปทันที ไอ้บ้า ไอ้ลามก ยอมรับความจริงไม่ได้หรือไงคุณ ก็แค่ครับเอ ครับเอ ภาคภูมิพูดพร้อมกับหัวเราะออกมาดังๆ เขารู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้แกล้งหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างตัว เมื่อได้เห็นเธอโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง มันก็ยิ่งทำให้เขาอยากที่จะกวนประสาทเธอมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ปวลิสาพยายามที่จะระงับอารมณ์โกรธของตัวเอง เธอกัดฟันพูดกับเขา พูดแบบนี้มันดูถูกกันชัดๆ เก็บน้องหมาในปากของคุณเดี๋ยวนี้เลยนะสารวัตร ผู้หญิงมักจะยอมรับความจริงของตนเองไม่ได้เสมอ สารวัตรหนุ่มพูด พร้อมกับเอื้อมมือจะไปหยิบเข็มขัดนิรภัยมาคาดให้หญิงสาว ที่กำลังนั่งหน้าแดงด้วยความโกรธจนควันออกหูอยู่ในขณะนี้ แต่เธอกลับคิดว่าเขากำลังจะเอื้อมมือเปิดประตูรถฝั่งที่เธอนั่ง บอกซะก่อนเลยนะสารวัตรว่าป่านจะไม่กล้าลงจากรถคันนี้เด็ดขาด ถึงยังไงวันนี้ป่านก็จะเกาะติดคุณไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง คุณไม่มีทางสลัดป่านให้หลุดไปได้หรอก เพราะฉะนั้นอย่าพยายามเลย แล้วใครบอกคุณว่าผมจะไล่คุณลงจากรถ ผมจะคาดเข็มขัดนิรภัยให้แฟนผมต่างหากล่ะ ก็รีบทำก็สิ แล้วจะได้ไปกันสักที เสียเวลามามากแล้ว ภาคภูมิคาดเข็มขัดนิรภัยให้โปริสา ใบหน้าของทั้งคู่อยู่ห่างกันเพียงแค่คืบ คุณรู้หรือว่าผมจะพาคุณไปไหน หญิงสาวยักไหล่ แสดงให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเธอไม่แคร์ว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหน แต่ไม่ว่าเขาจะไปไหน เธอก็จะติดตามเขาไปด้วย ไม่กลัวผมพาคุณเข้าโรงแรมหรือไง ถ้าไม่อยากแก่ตายก็ลองดูสิ ก็กล้าหน่อยนะสารวัตร อย่าเก่งแต่ปาก เผอิญว่าวันนี้ผมไม่ว่างซะด้วย ไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะ ผมจะให้คุณเป็นคนเลือกโรงแรมเองเลย อยากจะเข้าม่านรูด หรือโรงแรมหรูหราระดับ5ดาว โรงแรมแบบไหนที่คุณชอบ ก็เชิญเลือกได้ตามสบาย ชายหนุ่มพูดพร้อมกับออกรถไปด้วยความเร็วสูงตามประสาคนที่ชื่นชอบความเร็ว คุณคงเคยหลอกพาผู้หญิงเข้าม่านรูดเป็นประจำละสิ ถึงได้ดูคุ้นเคยแบบนี้ คนอย่างผมไม่จำเป็นต้องหลอกพาใครเข้าโรงแรมม่านรูดหรอกครับ เพราะมีแต่คนมาเสนอตัวให้ แต่ผมเป็นคนช่างเลือก ผู้หญิงที่ไร้เสน่ห์และแบนเป็นไม้กระดานอย่างคุณ ไม่ใช่ผู้หญิงในรสนิยมของผมหรอก แต่ถ้าแก้ขัดก็คงพอได้ ภาคภูมิพูดพร้อมกับยักคิ้วให้หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างตัว พูดแบบนี้ระวังปากจะมีสีนะคะสารวัตร สีเดียวกับสีลิปสติกที่ปากคุณน่ะเหรอ น่าลองเหมือนกันนะ สีเลือดต่างหาก สารวัตรหนุ่มเพียงแต่ยิ้มที่มุมปาก พร้อมกับคิดในใจว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้เขามีชีวิตชีวาไม่น่าเบื่อเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ การได้ต่อปากต่อคำกับเธอ หรือการได้แกล้งเธอ ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเขา และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้เป็นคู่กัดของเธอตลอดเวลา คุณกำลังจะพาป่านไปไหน นึกว่าจะไม่ถามซะแล้ว แล้วจะตอบได้หรือยัง ว่าเรากำลังจะไปไหน ก็ไปสอบถามญาติที่เคยมาแจ้งความคนหายไว้กับทางตำรวจ จ่ายอดบอกผมว่ามีอยู่ 3-4 ราย แต่ที่มีรูปพรรณสันฐานเข้าข่ายคดีนี้ มีอยู่เพียง2 รายเท่านั้น ผมก็เลยจะไปสอบถามข้อมูลบางอย่างจากญาติของพวกเขา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะสำหรับ EP หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าสารวัตรภาคภูมิและสาวป่านของเราจะได้เบาะแสอะไรจากการสืบคดีนี้ร่วมกันบ้าง ติดตามได้ในคลิปหน้า ฟังนิยายเรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมแวะไปฟังหอมกลุ่นหัวใจในสายหมอกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by Nuch คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ